5 ตัวช่วยให้นอนหลับจากธรรมชาติ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ ตัวช่วยที่จะทำให้เพื่อนๆหลับง่ายขึ้นมีดังนี้นะคะ 1. ผักโขม พืชตระกูลถั่วและธัญพืช มีแมกนีเซียมเป็นหนึ่งในวิตามินหรือว่าแร่ธาตุที่ช่วยการนอนหลับที่ดีที่สุด เนื่องจากช่วยเพิ่มระดับกาบาซึ่งกระตุ้นให้เกิดการผ่อนคลายและนอนหลับได้ง่ายขึ้น 2. ผลิตภัณฑ์จากนม ในนมมีแคลเซียมและมีบทบาทสำคัญต่อวงจรการนอนหลับ เพราะแคลเซียมช่วยให้ร่างกายใช้กรดอะมิโนทริปโตเฟน ซึ่งมีผลกดประสาทที่ช่วยให้หลับสบายมากขึ้น 3. ผักตระกูลกะหล่ำ ข้าวกล้องและมะเขือเทศ มีกาบา มีศักยภาพในการทำให้สมองสงบ ช่วยลดความเครียดและก็ความวิตกกังวลค่ะ 4. ไก่ เนื้อ ชีส โยเกิร์ต ไข่ แล้วก็ปลา มีสารทริปโตเฟน เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ช่วยในการควบคุมความสมดุลของไนโตรเจน และการผลิตไนอาซิน เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสารสื่อประสาทเซโรโทนิน ร่างกายของเราต้องการเซโรโทนินเพื่อผลิตเมลาโทนิน เพื่อไปควบคุมการนอนหลับอีกทีหนึ่งค่ะ ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าทริปโตเฟนเป็นต้นน้ำที่ช่วยส่งเสริมการนอนหลับนั่นเองค่ะ 5. โกจิเบอรี่ ไข่ นม ปลา แล้วก็ถั่ว มีสารเมลาโทนิน เป็นตัวช่วยในการนอนหลับ การรับประทาน 2-3 ชั่วโมงก่อนนอน จะสามารถช่วยให้หลับเร็วขึ้น และอาจจะช่วยให้นอนหลับสนิทตลอดทั้งคืนมากขึ้นค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ จะได้เป็นสูงวัยที่สุขภาพดีสดใสไปด้วยกันค่ะ